สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสอง เป็นรถ Mitsubishi Triton ปี 13 จดปี 14 เกียร์ธรรมดา เครื่อง 2.5 GLX PLUS CAB ตัวสูงค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ราคา 139,000 บาท เงินสดสามารถเจรจาต่อรองได้ หรือต้องการจัดไฟแนนซ์ เครดิตดีมีเงินเหลืออีกค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะทุกท่าน เครื่องเล่น CD MP3 USB Bluetooth ใช้งานได้ครบหมดเลยนะคะ มีกุญแจรีโมท กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีกล้องหลัง เครื่องยนต์แห้งๆ เกียร์เข้าชิด ช่วงล่างแน่นๆ ผู้ขายรับประกันการโอนค่ะ กำลังมองหารถไปใช้กันอยู่ได้ไปใช้ ถือว่าเป็นรถราคาถูกนะคะ 139,000 บาทเท่านั้น อยู่ใกล้กับเดอะคริสตัลราชพฤกษ์นนทบุรีค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ โทรคุยโดยตรงได้เลย นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ